ครับสวัสดีพี่น้องชาวอุดรนะครับผมพิธาครับวันนี้ลงพื้นที่มาหาสสอันเป็นที่รักของท่านครับคุณเคนณัฐพงศ์นะครับอยู่กับเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้พูดคุยใกล้ชิดกับครอบครัวของคุณเคนอยู่เรื่อยๆนะครับก็เห็นว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน 32,000 กว่าคะแนนครับที่ให้มาตอนอนาคตใหม่แพ้ไปนิดเดียว
ครับ
พอกลับมาเป็นก้าวไกลคราวนี้ชนะขาดอยู่นะครับ 32,000 ก็
ชนะไป 5,300 ครับ
ชนะไป 5,300 ก็คง ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพี่น้องชาวอุดรคราวนี้นี่ถ้าเกิดดูแผนที่อุดรนี่เหมือนแบบเจาะไข่แดงอยู่เลยเขตหนึ่งอยู่ตรงกลางก็ต้องทำงานให้สมกับความไว้วางใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรที่ให้มา
โอ้ยกดดันนะหัวหน้า
คุณเคน ไม่หรอกคุณเคนคุณเก่งอยู่แล้วคุณเคนนี่ตอนนี้อยู่กรรมาธิการต่างประเทศนะครับซึ่งจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวอุดรเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับแรงงานของพี่น้องชาวอุดรที่ไปทำงานอยู่ทั่วโลกนะครับอยู่ในอิสราเอลเนี่ย คุณเคนก็เล่าให้ผมฟังว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็อยู่ที่อุดรนะครับความเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวของพี่น้องเพื่อนพี่น้องชาวสปป.ลาวใช่ไหมครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีพี่น้องเพื่อนชาวเวียดนามมาตั้ง เวียดนามทาวน์
เวียดนามทาวน์อันแรกของโลก
ที่แรกที่นี่ครั้งแรกของโลกที่นี่
ที่นี่ครับผม
แล้วประธานสภาเวียดนามจะมา
ใช่ครับวันที่ 9 ธันวาคมนี้ครับพี่จิน
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่ก็คือดูทั้งในมุมของ ต่างประเทศเข้ามาหาที่อุดรนะครับแล้วก็ดูแลปัญหาพื้นฐานของพี่น้องชาวอุดรนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสินค้าการเกษตรนะครับเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับขยะมลพิษอะไรพวกนี้ก็คือตามอย่างที่เราเคยได้หาเสียงไว้ก่อน เลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้นมีแต่เนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับก็ยังไงก็ขอให้พี่น้องช่วยกันสมัครสมาชิกเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้พรรคก้าวไกลสามารถทำงานได้แล้วก็อาสาสมัครเพื่อที่จะทำงานร่วมกับคุณเคนนะครับแล้วส่วน เขตที่เหลือแน่นอนว่าไม่ละเลยครับคุณเคนก็อาจจะต้องแบกรับภาระของเขตที่เหลือต่อนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีสสเขตของเราแต่ปัญหาของพี่น้องก็รอไม่ได้อยู่ดียังมีสส ปีกอีสานนะครับแล้วก็สสแรงงานนะครับแล้วก็ยังมีสสจากภาคอื่นใช้งานได้หมดแหละครับก็สามารถที่จะช่วยใช้กลไกสภาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับรวมถึงคณะก้าวหน้าเพื่อนของเราก็มี ท้องถิ่นอยู่10กว่าคนนะครับก็มีที่เป็นนายกแล้วตัวจริงแล้วนะครับแล้วก็มีสจอีก5คนถ้าผมจำไม่ผิด
10 คนครับ10 คน
10คน
เยอะอันดับหนึ่งของประเทศ
เอาเยอะระดับหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้ก็เป็นองคาพยพที่ทั้งการเมืองระดับชาติ
ใช่ครับ
แล้วก็การเมืองระดับท้องถิ่นที่สามารถที่จะทำงาน ประสานเพื่อพี่น้องชาว อุดรนะครับสุดท้ายนะครับท้ายสุดนะครับก็ อย่างที่รู้กันกับทางทีมงานของอุดรของก้าวไกลอุดรรวมถึงคุณเคนด้วยครั้งแรกตอนอนาคตใหม่พี่น้องไว้วางใจมา 140,000 ครับอบจ.ให้มา 180,000 คราวนี้ไม่ใช่เขตนะครับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์
อืม
220,000 นะครับเพิ่มขึ้นมาเกือบ 100,000 สำหรับความไว้วางใจก็เป็นจังหวะที่มีการเจริญเติบโตเป็นอย่างมากนะครับเราต้องตั้งใจทำงานไม่ให้พี่น้องชาวอุดรผิดหวังแน่นอนครับเราไว้เจอกันครับ
ขอบคุณครับหัวหน้าขอบคุณครับ